สวัสดีครับผมวันนี้ผม Benz Wave100นะครับผมวันนี้เราไปทริปเลดี้2ล้อนะครับผม ไปกับแฟรงค์วันนี้ จากที่เราไปรวมเราจะไปรวมกับ พี่โน้ตนะครับผมพี่โน้ตเรซซิ่งนะครับผมที่นครสวรรค์ จากบ้านไปประมาณ115โลนะครับผม แล้วก็จะวิ่งไปต่อที่ เขาทำบุญกันอีกประมาณ90นะครับผมก็ตกประมาณ200โล นะฮะตอนนี้วิ่งมาได้30กว่าโลแล้วตอนนี้6โมงกว่าแล้วเขานัดลงกัน7โมงครึ่งเนาะออก8เราต้องรีบไปให้ทันนะผมไปพักรถแป๊บนึงเพราะเราไปไกลมาก โอเคผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลย โอ้วิ่งมาได้38โล เครื่องกระดังทั้งคู่นะผมโซ่กระดังทั้งคู่ ไม่พังให้มันรู้ไปวันนี้ แฟรงค์บอกว่าจะดูด xmax นะผม เรามาดูว่าจะดูดหรือจะระเบิด <laughs> ยืนพื้น130นะผม ร้อยยืนพื้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ R15 นะผม R15 วิ่งเท่าไหร่ผมก็วิ่งเท่านั้นนะก็เอาที่ R15 ไหว ไปกันเลยยาวๆนะผม ไปแล้ว โอเคนะผมตอนนี้เราได้มาถึงปั๊มที่เรานัดกับพี่โน้ตแล้วนะผมแต่ว่าเราไม่รู้พี่โน้ตอยู่ไหนนะฮะไม่รู้ว่าแกออกไปหรือยัง ตอนนี้ก็เจอ หาแวนส์มาสไมล์นะครับผม ก็พอเจอบ้าง แต่ก็ยังไม่เจอ รุ่นพี่ที่เรานัดไว้นะผมเดี๋ยวเราทำการจอดรถโทรหาแกก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอแกนัดกับแกโอเค
โมงอ่ะ โมงแล้ว
7:22
ออกมาแล้ว
มาสายไปครึ่งชั่วโมง
ออกมาแล้วมั้ง
เขาถามว่าอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลพี่ผมถึงปั๊มแล้วครับ
อะไรนะ
ผมเพิ่งถึงปั๊มนะพี่
พี่กำลังจะถึงแป๊บนึง
โอเคครับ
ได้ข้าวมายังอ่ะ
อะไรนะพี่
คนเยอะปะ
ไม่ถึง10 คันนะพี่
มีไม่ถึง10 คันไง
ครับ
ปั๊มมี E85 ปะ
ปั๊มมี E85 ไหมไม่มีพี่
ไม่มีอ่ะ
ครับ
โอเคพี่จะได้เติม
ครับ กำลังมาโอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรา ออกเด ดินทางกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราเจอพี่โน้ตแล้วเรากำลังจะไปรวมอีกปั๊มใหญ่ที่เขารวมกันนะผมปั๊มเขาเขียวเอ้ยปั๊มเขาทองนะผมอันนี้คือปั๊มเขาเขียวนะ เราก็จะไป ส่วนใหญ่จะเป็น xmax กับ Forza เยอะมากนะผมสองจังหวะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะผม xmax Forza นี่เยอะมากนะผมฝันร้ายนินจาผมแน่นอน โอเคนะผมปั๊มนี้โอ้โหเอ็นเคนะ โอ้โห เลยนะ บึ้มบั้มสารบั้มบึ้มบึ้มมีแต่คนมองรถผมเพราะว่ามีแต่คนอยากกินรถผมนะผม โอเคผมเดี๋ยวรอตอนออกกันเลยแล้วกันนะฮะ เยอะไปหน่อย เยอะไปหน่อย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ลูกแตกครับผมจังหวะนี้125พังไปแล้ว มาทันกับพี่โน้ต หลับไปแล้วหนึ่งหลับไปแล้วหนึ่ง ยังไม่ถึงไหนเลย70 โลหลับไปแล้วนะผม น่าจะเครื่องพังนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาสับเข้านะผม เครื่องน่าจะพังเลยแหละคิดว่านะ เครื่องค่อนข้างเยอะนะผม อาจจะเครื่องอาจจะไม่ไหว